สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับ เลขนาคราชนะครับผม ช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยนะครับผมของอาจารย์ให้รวยวันที่ 5 มีนาคม 2568 ครับผม นะครับ เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางของวันที่ 6 มีนาคม 2568 เหมือนเดิมครับผม นะครับ ก็นะครับผมเลขราชกับอาจารย์ให้รวยปรึกษากันแล้วนะครับผม จะไม่ใช้หุ้นรอบโลกลงให้นะครับ จะใช้แค่ มัดรวมฮานอยอย่างเดียวนะครับ ในทุกๆวันนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องให้ FC นะครับผม นำไปใช้งานแล้วจะได้ไม่ต้องงงนะครับผมนะครับ เอาไปตัวน้อยๆนะครับผม ครับเอาแค่15 คู่พอ ก็มาดูผลสรุปครับผม ครับมัดรวมหุ้นรอบโลกนะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยวางรูดไว้2กับ3นะครับ2วันนี้นะครับ2ไม่มานะครับ 3ครับผม3 1ครั้ง2ครั้ง มา2ครั้งนะครับ เข้ารูด2ครั้งนะครับหุ้นรอบโลก ตรงนี้ครับตระกูลฮานอยทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปจะเหลือแค่ตรงนี้นะครับ ครับผม ก็ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมท่านวางรูดไว้9กับ0นะครับ9มา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับผม9มา3ครั้ง0ครับผมวันนี้0ก็ไม่มานะครับ เท่ากับเข้ารูด3ครั้งนะครับผม มาดูครับผม ผลฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP ออกอะไรนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออก73855นะครับเข้าเฉพาะตัวรูดนะครับเข้ารูด3นะครับ คู่เจาะไม่เข้านะครับ ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก81899ครับผม นะครับ เข้าไปที่รูด9นะครับ99ตรงนี้นะครับ ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก94375นะครับเข้าคู่เจาะคู่เน้นนะครับผม หุ้นรอบโลกนะครับ43บน นะครับ แล้วก็เข้า5775นะครับหุ้นรอบโลก ล่างนะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก 99781 ครับผมก็เข้าคู่เจาะ 97 ฮานอยมัดรวมนะครับ VIP ครับผมผลที่ออกนะครับผม 18681 ครับ ครับผม ก็เข้ารูด8นะครับ เอาละครับมาดูต่อครับผมวันที่ 6 นะครับผมท่านอาจารย์ให้รวยวางตัว แนวทางตัวใดนะครับผม อ๋อให้รวยนะครับผม วันที่ 6 นะครับผม มีนาคม 68 นะครับผม อาจารย์ให้รวยนะครับผม มัดรวมฮานอย มัดรวมฮานอยนะครับผม ท่านวางรูดไว้1กับ2นะครับ1กับ2นะครับ FC ก็มีตัวใดบ้างนะครับผม มี 78ครับผม 79 70 71 72ครับ ไปช้าๆนะครับผมเพราะว่าต้องเอาเวลานะครับผม ถ้าไม่ถึง8นาทีขึ้นไปก็นะครับผม ก็ไม่เข้าสู่กฎกติกาของ YouTube นะครับผม FC ครับไอ้ลำพังจะเขียนไม่ถึงนาทีหรอกครับผม นะครับ สูตรของเลขนาคราชนะครับผมเป็นสูตรนะครับตลอดชีพเพราะนั้นนะครับเดินยาวอย่างแน่นอนนะครับผม นะครับแต่สำหรับ FC ที่ขอสูตรมานะครับผม นะครับผม วัน อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ถึงจะลงให้นะครับผมจะแจกสูตรให้นะครับสูตรฮานอย ครับสูตรของเลขราชมีเยอะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมอยู่ที่ว่าเลขราชจะหยิบยกสูตรไหนมาทำให้ดูแค่นั้นเองนะครับ81ครับ 82 90 91 92ครับ 01 02 12ครับ นะครับ เฉพาะกิจ กาชาด ตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับผม FC ไปหาเอาเลยนะครับว่าตระกูลฮานอยมีอะไรบ้างนะครับผมทำสถิติไว้เลยนะครับผม นะครับ พิเศษ ปกติ VIP นะครับผม นะครับ ผู้เน้นนะครับผมก็เน้นไปที่1มี1มี2ก็เน้นไปนะครับ ครับผม ครับผม นะครับผม FC แคปหน้าจอไว้เลยครับผม นะครับ ท้ายนี้นะครับผมเลขลัดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ